สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ย้ายมาอยู่บ้านใหม่กันได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็จะมีคนมาบ้านเราอาจจะเป็นแบบว่าพ่อแม่เพื่อนพิมพ์บ้าง หรือว่าเพื่อนเราบ้าง แบบว่าแวะมาธุระก็มาเยี่ยมชมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ทุกคนก็จะทักคล้ายๆกัน คือเรื่องต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ต้นไม้นี่ต้นไม้ปลอมก็จะทักว่า เอ๊ะอันนี้ต้นไม้จริงหรือเปล่า แต่ส่วนต้นไม้จริง เพื่อนฉันทักว่า <laughs> อันนี้ต้นไม้ปลอมหรือเปล่า
ที่เขาทำว่าต้นไม้ปลอมหรือเปล่าเพราะเขาสงสัยว่ามันมันอยู่ได้เหรอตรงนี้
เออ ทุกคนก็ มันอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องต้นไม้ปลอมก่อน
อืม
ต้นเนี้ยก็มีคนชอบหลายคนบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนต้นจริง แล้วก็แบบมีเมื่อกี้เพื่อนมาเพิ่งขอลิงก์แบบว่าซื้อที่ไหนจะไปซื้อตามบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ซื้อจากจีน Shopee อ่ะแล้วส่งมาจากจีน ก็คือเอามาเสร็จมันมาเป็นกิ่งๆแบบมันก็ดูปลอมแหละเป็นกิ่งแบบกิ่งด้วนๆเลยอ่ะแล้วก็เอามาเราจะต้องเอามาลงกระถางสวยๆแล้วก็เอาหินโรยมันก็จะดูดีขึ้นมาใช่ไหมอย่างนี้ก็เหมือนกันอันนี้เมื่อกี้ เขาก็จับเยอะเลยเฮ้ยอันนี้จริงหรือปลอมอ่ะขนาดจับแล้วยังงงๆอยู่ว่าจริงหรือปลอมคือเราอีกอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือว่าต้องเลือกต้นที่มันเหมือนเหมือนหน่อย <laughs> ใช่ป่ะต้นนูนก็เหมือนกันต้นนูนนี่คือวันนั้นญาติมาบอกว่า เฮ้ยนี่ต้นจริงต้นปลอมแบบไปส่องใกล้ๆยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะแบบว่าเราก็ใส่กระถางให้มันดูว่า ให้ให้อลังการไงอุ้ยดูว่าเป็นต้นจริงปลูกในกระถางอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นต้นปลอมก็จะสวยงามส่วนต้นต้นจริงนั้น เราก็เลือกต้นให้มันเหมือนปลอมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้นนี้คือต้นเสม็ดแดงที่เหมือนปลอม
ที่เหมือนปลอมใช่ไหม
หลายคนถามว่าเอ๊ะนี่มันต้นจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันแบบมันอาจจะงงว่าเอ๊ะถ้าต้นจริงแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วมันมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะรอดหรอมันอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งมาอยู่ได้ไงสองแล้วมันรอดได้ไหมเอออย่างเงี้ย
สองอยู่แล้วจะรอดไหมเอออะไรเงี้ยแล้วมันมีใบอะไรเงี้ยคือต้นนี้เป็นต้นสู้ชีวิตที่ป๊าแบบว่ามีความรักและผูกพันกับมันเพราะว่าเริ่มตั้งแต่การตามหามันก่อนใช่ไหมคือตรงนี้จะต้องเป็นต้นที่มันปลูกไอ้กระบะดินน่ะ
ใช่
มันอยู่ใต้บันไดเห็นป่ะมันอยู่ใต้บันไดทีนี้เวลาจะซื้อจะไปเลือกต้นมาลงอ่ะก็จะต้องเอาต้นที่มันเหมือนมีความเอ็นออกมาเพื่อหลบบันไดเนี่ยหลบบันไดแล้วให้มีกิ่งมาทางนี้ซึ่งต้นนี้มันพอดีเป๊ะเลยอ่ะมันหลบบันไดได้พอดีเป๊ะเลยนะเป๊ะมากแล้ว
ขนาดตุ้มด้วยขนาดตุ้มก็ต้องพอดีเพราะตุ้มเราไม่ไม่ไม่ต้องไม่ใหญ่อ่ะ
ขนาด ใช่ก็คือขนาดของตุ้มต้นไม้ต้องวัดมาว่าให้ลงหลุมนี้ได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันมีต้นอื่นที่เราชอบแต่ว่าตุ้มใหญ่มากมาลงไม่ได้อะไรเงี้ยคือถ้าใครดูคลิปเราตั้งแต่แรกๆก็จะรู้ว่าเราต้องหย่อนใช้เครนอ่ะ ยกมันแล้วก็หย่อนมาจากข้างบนหย่อนลงมาตรงนี้แล้วค่อยปิด
เนี่ยหย่อนผ่านหลังคาสกายไลท์มา
ผ่านผ่านหลังคาแล้วพอหย่อนต้นไม้เสร็จสรรพแล้วถึงจะปิดหลังคาปิดกระจกนะแล้วก็ตรงเนี้ยพอมันมาลงอ่ะมันมาลงประมาณ เดือนไหนอะนะใช่แล้วมันอะที่ผ่านมามันมันมันสงน่าสงสารมาก
ปีหนึ่งแล้วไหม เกือบปีอ่ะ มันสู้ชีวิตมาก
เพราะว่าตอนที่มันมาอยู่เนี่ยคือเราก็ต้องรีบเอามันมาแล้วปิดกระจกใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นฝนมันมาแล้วเดี๋ยวบ้านก็จะเสียหายแล้วอะไรเงี้ยเอามันมาเสร็จไองานพวกเนี้ยมันก็ยังไม่เสร็จก่อสร้างอ่ะ
งานปูนเงาะออกเหล็กไฟแลบปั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 บ
ใช่ งานปูนงานไม้คือสารพัดสารเพอ่ะเชื่อไหมว่าใบมันอ่ะ โดนเคลือบไปด้วยฝุ่นหนามากก็คิดว่ามันตายทุกคนก็คิดว่ามันจะรอดไหมแม่ก็เลยบอกว่า
ขณะที่ปรึกษามาดูก็บอกว่าใส่หัวไม่น่ารอด
ถ้า ไม่รอด มีใครๆก็ว่าไม่น่ารอดแล้วก็แม่ก็คิดว่าถ้ามันไม่รอดจริงๆอ่ะก็คงเอาเอาโครงมันไว้อ่ะแล้วให้ Living Style อ่ะเอาใบปลอมมาปัก
โอ้นั่นคือจะเศร้ามากเลยนะ
แต่แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพอมาตอนเนี้ยมันแตกใบอ่อนแล้วเห็นไหมคะท่านผู้ชม
เราถึงต้องรีบมาถ่ายคลิป
ตึกตึกตึกรีบมาถ่ายก่อนไม่รู้หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันแตกใบอ่อนมาแบบตามลำต้นนะมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปดู
ตื่นเต้นมากดีใจมาก
เนี่ยเห็นไหมมันมีใบอ่อนๆค่ะแตกมาตามลำต้นเต็มเลยอ่ะ คือแบบว่าเมื่อวานมาดูกับปลาแล้วก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยอ่ะดูดิขนาดอย่างเงี้ยมองเห็นไหม เล็กมันมันปุ๊ดขึ้นมามันเหมือนมันมีตาหรือเปล่าไม่รู้นะดูดิเนี่ยอย่างเงี้ย แตกมาเต็มเลยอ่ะอันนี้หักเหรอไม่ใช่นี่ก็นี่ก็อ่อนนะนี่ก็อ่อนเห็นไหมอ่อนนี่เดี๋ยวนี่ดูดิตรงนี้เต็มเลยอ่ะ ดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่านึกว่าทีแรกนึกว่าเขาไม่ เขาไม่สู้แล้วเขาไปแล้ว แตกใบอ่อนอะไรเต็มเลยอ่ะน่ารักมากเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไงว่าต้นนี้มันต้องพอดีกับบ้านเรามันแบบกว่าจะตามหาเจอใช่ไหมเนี่ยมันจะต้องตุ้มอยู่ตรงกลางนี้นะแล้วเออย่างงี้หลบบันไดขึ้นมาชูช่อซึ่งตรงนี้เราได้ทำทำเจ้าเหล็กเนี่ยเอาไว้รับน้ำหนักเขาแล้ว เขาจะได้ไม่ไม่ล้มลงมาใช่ไหม
เอ่อต้องต้องต้องเป็นเหล็กนะเพราะว่าถ้าแบบเป็นพวกไม้ยูคามันจะอยู่ได้แค่หนึ่งปีมันก็จะผุไปต้องคอยเปลี่ยน
ซึ่ง ไม้ ใช่คือ คือเดิมทีตอนที่เขามาปลูกให้เราอ่ะเขาตีตีโครงค้ำด้วยไม้ไม้ยูคาแต่ว่าเขาก็จะบอกแหละว่าถ้าเป็นไม้ยูคาจะต้องเปลี่ยนทุกปีนะเพราะมันจะผุเราก็เลยบอกว่าหลายๆคนก็บอกว่าทำเป็นเหล็กไปเลยมันได้อยู่คงทนถาวรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่าตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้ที่เขาสู้ชีวิตกลับมาแล้วเนี่ยนะ
ไม้ยูคานั่นแหละอืม น่าจะรอด
น่าจะรอดก็คือสิ่งที่มันเหมือนกับคิดว่าน่าจะรอดเขาเรียกอะไรเป็นเหตุผลก็คือตอนนี้งานปูนมันหยุดไปแล้วไงมันไม่มีฝุ่นอะไรที่จะไปเคลือบใบเขาแล้วนะแล้วก็สอง
เหตุผลคืออะไรคะ
เหมือนพระอาทิตย์มันเปลี่ยนทิศอะก็คือแต่ละฤดูอะพระอาทิตย์เขาจะไม่ตรงไง
คือพอหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์มันอ้อมใต้เยอะพออ้อมใต้เยอะเนี่ยแดดมันไม่ลงช่องสกายไลท์ตรงเนี้ย
อ้อมเหนืออ้อมใต้เออ ตอนหน้าหนาวเออแดดไม่มาแต่ตอน
แดดไม่ส่องต้นไม้นี้เลยนะ
ตรงช่องนี้ไม่ได้โดนแสงแดดเลยแต่พอตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าจะร้อนแล้วนะ กุมกุมภามีพอมีนาร้อนแล้วใช่ไหมพระอาทิตย์มันเริ่มกลับมาเนี่ยส่องตรงกลางบ้านเราเลยเนี่ย
เนี่ยเมื่อก่อนแสงไม่ลงสระว่ายน้ำด้วยซ้ำไป
ส่องลงมาเลย ใช่ตอนนั้นก็กลัวว่าตายจะว่ายังไงเนี่ยมันจะต้องหนาวเลยฮะตอนนี้ลงแล้วแล้วก็หูยิ่งต้นไม้ตรงตรงนั้นอะเฟิร์นอะหมู่นั้นอะป้าดีใจมากเลยคือได้แสงลำไรพอดีแล้วก็แล้วก็พวกเฟิร์นนี่คืองามมากแล้วแบบคือมันเป็นเฟิร์นมหัศจรรย์นะที่คิดว่าต้องไม่น่ารอดเหมือนกันแหละเออแต่รอดแต่รอดเออแล้วเสม็ดแดงเนี่ยนะอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเขาฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่าเราเอาปุ๋ยเร่งรากมาใส่ใช่ไหมปุ๋ยมามาราดให้เขา
มันเลี้ยงยาก อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่ารากมันอาจจะเดินดีละแล้วก็ใบดีแดดดีประกอบกันหมดก็เลยอ่ะฟื้นเย่หวังว่าจะฟื้นตลอดไปเนี่ยเขามาอยู่ประมาณเกือบปีได้ได้ใบอยู่แค่เนี้ย <laughs> อยู่แค่เนี้ย อ่ะลืมไปค่ะจริงๆแล้วมีคนถามมาก็จะแชร์ข้อมูลว่าสำหรับคนที่อยากปลูกต้นไม้ใหญ่แบบนี้เอาไว้กลางบ้านนะมันจะรอดยังไงอะไรแบบนี้ก็คือจากการที่เราถามผู้รู้มาเยอะๆและหาข้อมูลก็คือต้นที่มันทนทานและน่าจะอยู่ได้ก็คือเสม็ดแดงแล้วเสม็ดแดงมาลงก็คือจะต้องมีดินให้เขาพอเพียงใช่ไหมมีกระบะเราก็มีกระบะให้แล้วก็อากาศจะต้องถ่ายเทที่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี้ยก็คือชั้นเนี้ยทางหน้าและหลังอ่ะที่เห็นเป็นใสๆไม่ใช่กระจกนะคะตรงเนี้ยเป็นมุ้งลวดเป็นมุ้งลวดนิรภัยซึ่งลมพัดโฟลว์ลมพัดโฟลว์เลยก็คืออยู่ตรงเนี้ยก็เหมือนอยู่นอกบ้านเลยอ่ะมือเหมือนเป็นแบบ outdoor เลยอ่ะเพียงแต่ว่ามันไม่เปียกฝนเพราะมันมีกระจกมีร่มอยู่ข้างในแต่ว่ามันคือฝนตกก็สาดเข้ามาได้อ่ะมันเป็นมุ้งลวดแล้วฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยืนยืนอยู่ก็ลมพัดเย็นสบายลมโฟลว์นะคะแล้วก็มีแสงแดดคือหลังคาบ้านเราอ่ะมันเป็นหลังคาสกายไลท์มันเป็นหลังคากระจกฉะนั้นเนี่ยแดดมันเข้าแล้วการเตรียมกระบะดินในบ้านเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะรดน้ำไปมันจะขังหรือเปล่า
ท่อตันไหม
ใช่มีคนมาถามเยอะเลยว่ากระบะในบ้านแล้วเดี๋ยวมันจะเน่าหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเราอ่ะมีเหมือนเดรนอ่ะเดรนน้ำทิ้งแต่ว่าการที่จะเดรนน้ำทิ้งเดี๋ยวดินอ่ะมันไปอุดอีกเพราะว่ามันเป็นดินใช่ไหมฉะนั้นการเตรียมก็คือว่าตอนแรกเราจะมีเดรนเดรนกริดก็คือเหมือนเป็นพลาสติกที่มันแบบเป็นรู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 อ่ะปูก่อนพอปูเสร็จปุ๊บเราเอาผ้าเขาเรียก geotextile นะคะเป็นผ้าสีขาวอ่ะเหมือนคล้ายๆผ้ากรองเนอะแบบหุ้มทั้งหมดเลยอะแล้วค่อยเอาโรยด้วยหินภูเขาไฟเม็ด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 น่ะแล้วค่อยเอาดินลงใช่เพื่อให้มันระบายน้ำแล้วค่อยเอาดินลง
เพื่อให้มันระบายน้ำ และมีแร่ธาตุด้วย
เออใช่พอเอาดินลงแล้วรดน้ำเนี่ยไอ้ผ้า geotextile เนี่ยมันก็จะเป็นตัวกรองทำให้เวลาน้ำมันระบายลงท่อไปอ่ะมันจะได้ไม่ไม่พาเอาดินไปด้วยมันท่อจะได้ไม่ตัน
แร่ธาตุจะไม่หายและท่อจะไม่ตันด้วย
ใช่ฉะนั้นเนี่ยทุกทุกกระบะของเราอ่ะ ทำแบบนี้หมดเลยทั้งกระบะนี้กระบะนั้นกระบะโน้นกระบะดาดฟ้าก็ทำคือขอดกลางบ้านแบบนี้ work มากก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เหมือนหลายๆบ้านหลายๆหมู่บ้านก็ตามอ่ะเขาจะชอบทำแบบนี้เนอะมันให้ความรู้สึกว่า มันเป็นศูนย์รวมอะแล้วมัน connect กันหมดเชื่อมอยู่เชื่อมต่อกันหมดแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ รู้สึกดีอะเหมือนแบบว่ามันได้อากาศ outdoor ด้วยอะยิ่งเมื่อเดือนก่อนอะที่มันเป็นหน้าหนาวอะสองเดือนก่อนอะจะฟินมากเพราะว่าเราสามารถมานั่งข้างนอกแล้วก็แบบว่าอากาศหนาวเย็นอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยอะค่ะแล้วก็เออ เราสามารถอย่างที่บอกว่ามัน connect ใช่ไหมสมมติว่าแม่อยู่ตรงนี้แล้วลูกเล่นน้ำลูกบอกตะโกนเรียกแม่เอาของให้หน่อยหรือว่าแม่มองไปก็เห็นอ่านัชชาอยู่ตรงนั้นพิมพ์อยู่ตรงนี้อภิสาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นกันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้ความรู้สึกดีเพราะบ้านมันใหญ่ใช่ไหมถ้ามันปิดปิดปิดหมดแล้วไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนของบ้านอย่างเงี้ยยังเห็นว่าเออแม่มองไปอ๋อป้านั่งทำงานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นน่ะเออเดี๋ยวจะมาอัปเดตต้นไม้กลางบ้านต้นไม้หมายถึงว่าต้นไม้ของบ้านเราที่ไม่รวมดาดฟ้ากับหน้าบ้านนะอันนี้หมายถึงต้นไม้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะสวนในบ้านก็จะมีตรงเนี้ยที่เป็นตรงหน้าห้องทำงานเรานะซึ่งลงประมาณ หลายเดือนแล้วเนาะซึ่งก็เลยแบบเอ้ยรอดแล้วรอดแล้วเพราะว่ามัน ต้นที่รอดก็รอดต้นที่ไปก็ไปอ่ะ <laughs> อย่างที่ว่าก็คือว่าอย่างเฟิร์นมหัศดำเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันยากน่าจะต้องตายแล้วเราอ่ะเคยเอาเฟิร์นมหัศดำไปปลูกตรงอื่นมันก็ตายใช่ป่ะ
อืม คือเฟิร์นผัดสดามเนี่ยน่าจะส่วนเขายังบอกเลยว่าไม่กล้าใช้เพราะว่ามันเลี้ยงยาก
มันมันเดี๋ยวมันตายแต่มันอยู่ได้นะมันได้แสงรำไรตอนเช้าแล้วก็คือมันไม่ชอบแสงแดดจัดมากหรอกแต่ก็ต้องมีแสงไงแล้วก็เหมือนกับอุณหภูมิชื้นๆอาจจะพอดีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ต้น
อืม อากาศถ่ายเทด้วยนะต้องอากาศถ่ายเทด้วย
ใช่ตรงนี้อากาศถ่ายเทแล้วมันก็จะมีต้นพวกเนี้ยก็รอดต้นที่
ก็จะมีมอนยักษ์นี่มอนยักษ์
มอนมอนเซรายักษ์
แล้วก็เฟิร์นพลาสติก
แล้วก็เฟิร์นพลาสติกอันนี้อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
แล้วเฟิร์นต่างๆเฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นนู่นนี่
เออ อะไรอันนี้
ซานาดู
เอ่ออันที่ที่ไม่รอดก็คือเอ่อกนกนาลีเลื้อยเนี่ยกนกนาลีไม่รอดเพราะว่าซื้อมาเต็มเลยเหลืออยู่แค่เนี้ยตายหมดแล้วอะ
เขาบอกกนกพวกกนกตาลีเลื้อยมันไม่ชอบดินไงมันชอบอยู่กับพวกเอ่อขี้เลื่อยแกลบอะไรพวกเนี้ยแกลบอืม
หินอะไรพวกนี้เหรออ๋อแล้วก็ไอเนี้ยเจริญงอกงามมากเลยอะไออะไรนะ
สะระแหน่
สะระแหน่มิ้นท์
มิ้นมิ้น
ที่แบบว่าสวยงามสดชื่นของกลางบ้านก็คือลีกวนยูที่มันห้อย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 เนี่ยเห็นไหมคือทีแรกอ่ะแม่บอกไม่เอาไม่เอาลีกวนยูห้ามปลูกเพราะว่าทีแรกอ่ะแม่นึกภาพว่ามันต้องเหมือนมีกระบะกระบะกระบะแล้วรดน้ำแล้วก็หกไปเลอะเทอะแต่จริงๆแล้วคือป้าเขาเล่นทำกระบะใหญ่อย่างนี้เลยถ้าอย่างเงี้ย
เอ้าก็เป็นอย่างนี้แต่แรกแล้ว
ไม่รู้ตอนนั้นนะไม่รู้ว่าเป็นยังไง
แล้วสวยไหมล่ะ
แล้วทีเนี้ยมันสวยแล้วก็คิดภาพว่าถ้ามันห้อยลงไปเยอะๆอ่ะมันน่าจะสวยเพราะตอนแรกเนี่ยพวกที่ห้อยอยู่เนี่ยตอนแรกมันมาแบบคืบคืบกว่าเองใช่ไหม
ใช่
กุดๆเลยแล้วตอนเนี้ยมันมันเริ่มห้อยลงไปละ
คือเราซื้อมาตั้งแต่เป็นถุงเพาะชำเลยอ่ะ
เล็กๆอย่างเงี้ย
เล็กๆต้นละเท่าไหร่ต้นละห้าบาท
เออ ต้นละห้าบาทสิบบาทจำไม่ได้ละเออเอ้ยสองบาทเองเหรอสี่บาทหรือหกบาทอะไรแบบเนี้ยเออถูกๆอ่ะ
สองบาทอะไรเงี้ย เนี่ยยาวเป็นเมตรแล้วนะ
อืม ใช่ยาวแล้วแต่บางตรงนั้นมันจะกุดหน่อยเพราะว่าเหมือนต้นต้นต้นแรกเริ่มเขาเล็กไง ตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่ในห้องทำงานค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกปาเรียกเป็น bay window ก็คือมีเบาะแล้วก็นั่งเนี่ยชมวิว
เดี๋ยวห้องทำงานเราจะรีวิวอีกทีหนึ่งเพราะยังไม่เสร็จดี
ยังไม่เสร็จยังเละอยู่ ก็คือว่ามองลงไปเนี่ยก็จะเห็นไอ้ตรงนี้สวนอันนี้เรียกว่าสวนน้ำตก
แต่น้ำตกอยู่ไหนฮะ
น้ำตกอยู่ไม่มาใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว คืออันเนี้ยมันจะมีน้ำตก ซึ่งแบบที่ป๊าคุยไว้อะอลังการงานสร้างมากตอนแรกบอกว่าเอาน้ำตกเล็กๆ ให้มันเป็นลำธารเล็กๆ แล้วเอ่อแล้วก็มีปลาคาร์ฟว่ายวน ซึ่งจริงๆแม่บอกว่าไม่ต้องทำหรอก แค่นี้เอาปลูกต้นไม้รอบๆ แล้วเอาปลาคาร์ฟมาว่ายวนแค่นี้ก็สวยเสร็จแล้วป้าบอกว่าคาใจอะทำน้ำตกได้ไหมคือเขาอยากได้มากป้าเขาอยากได้มากเขาก็เลยแบบไปหาคนมาทำจนได้ที่ที่ตอนแรกท้อแท้ว่าจะไม่ทำเพราะไม่มีใครทำให้ คนมาดูกี่คนแล้วอ่ะ
โอ้ย ปาว่าถึงเจ็ดหกเจ็ดแปดคนนะ
มาดูแล้วก็หนีไปหนีไปหนีไปไม่มีใครทำให้เลยจนกระทั่งล่าสุดอะเจอคนที่จะทำให้แล้วเขาก็แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำแบบให้น้ำตกอะมันแบบเลื้อยลงไปในบ่อปลาแล้วให้ไอ้บ่อเนี่ยเหมือนเป็นอยู่เป็นส่วนหนึ่งในลำธารน้ำตกอะไรไม่รู้แล้วเขาก็เอาขนโฟมขนอะไรอุปกรณ์ที่จะทำมากองไว้ข้างล่างหลายอาทิตย์แล้วนะแล้วยังไม่เห็นมาเลยจะเทเราอีกไหมอะเขาจะเทเราอีกไหม
ใกล้ละใกล้ละ ไม่เท ไม่เทเดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ย
แต่เขาอุปกรณ์มาแล้วอ่ะก็หวังว่าจะไม่หายไปไหน
อ่ะมาดูต้น
อ๋อแต่มาจำไปแล้วด้วย
มาดูต้นไม้ก่อนดีกว่าต้นไม้ข้างหลังเนี่ยต้นใหญ่สุดก็จะเป็นต้นเสม็ดแดงเหมือนกันเห็นไหม
ตรงเนี้ยนะ เออเสม็ดแดงเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาพร้อมกับไอ้ต้นไม้ประธานกลางบ้านเนี่ย
มาด้วยกันแล้วไอ้ต้นเนี่ยนะมันสู้ชีวิตไม่แพ้ต้นนั้นนะเพราะว่ากว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะมันยากกว่าไอ้ต้นประธานอีกเพราะไอ้ต้นประธานเนี่ยมันแค่หย่อนปุ๊ลงมามันก็ถึงที่มันเลยใช่ป่ะแต่ไอ้ต้นเนี้ยไปหย่อนปุ๊ตรงนั้นแล้วก็ต้องลากแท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 กมากระบ้งกระเบื้องฉันพังพินาศหมดกว่าจะมาถึงอยู่ตรงนี้ได้อะ
อืม ลากด้วยแรงงานคนด้วย
แรงงานคนเนี่ยลากเป็นเป็นแบบครึ่งวันอ่ะอีต้นอื่นนี่ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมไอ้ต้นนี้แบบนานมากแบบว่าหลายชั่วโมงมากแล้วก็มีการเอาไปซื้อไปซื้อต้นต่างๆมาวางเรียงรายคือจริงๆที่มองไปเนี่ยไอ้ต้นเล็กๆๆรอบๆต้น ไอ้แดงไอ้เสม็ดแดงเนี่ยมันมันยังไม่ได้ลงดินนะมันอยู่ในกระถางซึ่งจริงๆแม่ดูแล้วก็อุ้ยเนี่ยมันก็สวยแล้วเนี่ยคือแค่วางมันก็งามแล้วแสดงว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดใช่ไหม
อืม
คือไอ้ต้นที่มันเป็นแฉกๆเห็นไหมต้นตรงกลางอ่ะเรียกว่ามะเดื่อป่านะป้าชอบมากป้าบอกว่าถ้าน้ำตกอ่ะจะต้องมีต้นนี้แล้วมันจะให้ความรู้สึกว่าน้ำตกน้ำตกอันนี้มาดูย้อนเดินย้อนกลับมาดูต้นต้นที่อยู่ข้างๆเสม็ดแดงกลางบ้านก็คือมันจะมีหลายต้นนะเราก็เอามาวางก่อนยังไม่ลงว่ามันจะอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะก็จะที่เห็นงามๆอันเนี้ยมันก็งามเลยนะคือไทรใบสักแล้วก็อันนี้คือโชคเก้าชั้นเหรอใช่ไหม
โชคเก้าชั้น
หรือเศรษฐีอะไรไม่รู้ว่า <laughs> ขอโทษด้วยแล้วก็จะมีต้นเนี้ยลืมชื่อแล้วก็พวกยางอินเดียอย่างเงี้ยก็คือรอดประมาณนี้รอดอ่ะ
เนี่ยยัง Amazing เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็มาบอกขนาดจำนัดจะสวนมาก็บอกว่ารอดยากกับพี่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยปลูกต้นไม้ไม่ได
อืมเพราะแสงมันไม่ลง
้ อืมแต่ว่ามันลงนะมันลงเฉยเลย
มันลงน้อยแต่ว่ามันก็อยู่ได้
เออก็ให้มันสู้ชีวิตสู้สู้สู้ไปด้วยกันส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านตรงริมสระว่ายน้ำนะคะก็ปลูกมาเป็นหลายเดือนแล้วเหมือนกันก็คิดว่าเจริญงอกงามดีอย่างอันเนี้ย เอ่อโชคเข้าชั้นใช่ไหม
ที่ถูกหวยกันไปใช่ไหม
เออที่ถูกอาแม่เออพี่ป้อมถูกหวยอ่ะก็เนี่ยมันก็ออกดอกออกดอกออกมาใหม่เต็มไปหมดเลยออกดอกเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยออกดอกใหม่อ่ะเนี่ย อันนี้ดอกเก่าอันนั้นดอกใหม่แล้วก็จะมีพุทธที่ตอนนั้นน่ะเราเกือบจะฆ่ามันละต้นพุทธเนี่ยคือมันไม่มีใบเลยไม่มีใบเลยเหลือแต่กิ่งแล้วพี่อู๋บอกว่ามันคงเสียชีวิตแล้วจะขุดมันออกไปไปมามา
อืมมันก็แตกอีก
ตอนที่เราพูดว่าเราจะเอามันออกเราแอบไปเห็นตุ่มเขียวๆปุดปุดปุดขึ้นมาเราก็เฮ้ยหรือมันจะรอดก็เลย
แล้วมันก็แตกใบออกมาจริง
แล้วมันก็รอดเออที่งามที่บอกว่างามก็คือไอ้มิ้นท์อ่ะมิ้นท์สะระแหน่
ๆเออมิ้นท์เนี่ยชอบมากเลยงามทุก
เออเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีก็อัปเดตต้นไม้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกต้นจะเจริญงอกงามและอยู่กับบ้านเราตลอดไปลากันไปก่อนบ๊ายบาย
สภาวะ